เป็นใบตองกรอบนะ
ใบตองมือสอง
ผู้ใดหุ้นส่วนจกเงินออกมา
ถ้าตองแห้ง กินส้มตำ ตำใส่ใบตองเลยเนาะ
เพิ่นบ่ให้กินเนี่ยแหละ เพิ่นปูแล้วลงแล้วบ่ให้กินเนี่ย
เออ นี่สิเททางที่หม่องเดียวเลยเพีย เอาใบตองมาห้องไว้อีก สิเทหม่องนู้นอีก
ใบตองห้องปวดตัว
พวกนั้นเล่นได้บัดนี้ เพิ่นเอาเงินออกมาใหญ่
ให้เจ้ามือกินตำบักข้าวแล้วก่อน กินข้าวแล้วก่อน
เอาข้าวมาแบ่
ให้เจ้ามือกินข้าวแล้วก่อน
คนกินแล้วพี่คนกิน
สามมื้อสิกินไฟ
เขาเจ้ากินข้าวอยู่ บ่มีไผเล่นนำเฮา
เอามานั่งนี่เด้อนี่
นั่งไกล เออ นี่โค้งเลย ตาลก็นั่งนี่
ถ้าใบตองแห้ง
อันกำไรหมู่บ้านเด้ คนละ 15 บาท
ได้เข้ม เข้มบ่ ใส่บ่ได้อันนั้นน่ะ ตำหูบ่ว่าเขาบ่เน้นเข้มนะ
ล้านเก้า พกมาจักบาทมื้อนี่
ล้านเก้า ล้านเก้า
โอ้ย ย่านเสียเงินล้านเด้
กินครกสองดอก
คนเสีย 700,000
โอ้ยนี่
เอายังพ่อไปซ่อนใส่
การตองมากันเพิ่นคือแท้พี่น้องเอ้ย
โอ้ผีข่อยก็บ่ฮู้
เซ็นพี่แม่ไปให้เจ้ากินหน่อย
มันสิมีอยู่ครกหนึ่งอยู่
ตองแม่พกหีข่อยก็บ่ฮู้ บ้านบ้านยาก็ร้อน
กัน ใส่ลงเป็นโปะเลย
เป็นโปะ
นี่ เออ เอานั่น
รุ่นเจ้าเว้าเขาบ่เชื่อดอก
กินแล้วเรียบ
บ่สิข่อยบ่เลี้ยงไผ มีแต่ของมีพันเหรอ
อีเอ เอ ลิ้นเนาะ ตำมาเนาะ
เป็นรองกันสิ
แล้วสมัยตะกี้ตำ
เที่ยวเที่ยวของมีพันนี่
ตาแซ่บเนี่ย น้ำลายไหล
อันนั้นแม่ส่งแจกลูกว่าแซ่บบ่แซ่บ
บักพริกพวงใส่
พี่พงใส่เสียบแห้งก็
สลึงหนึ่งได้ตั้งว่าหลาย
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
น้ำลายไหล
จ้า
ใส่ปูจักตัว
สองตัว
แก้เผ็ดจะเหมือนผู้ใดเสีย
เอาไปเดี๋ยวหนูเอาแก้เผ็ดมาขนมมาซั่น
อีหยังนั่น
ขนม
เพชรดีกีไม่เท่าเพชรดีกี เย็นเย็น
เอามาห้อยในปากขามันหอนดีนะมื้อนี้
เอานี่ขนมเส้น เอาซะตำเราสิซะเหรอเด้ มากินน้ำมันเปียง
เก่ง กินกาแฟก่อนดีว่ากูคือส่งยาฉี่ว่าสิว่า
เอาหมองล่างคือดีแท้เป็นหลุมหัวลงซาหมา โอ้หมาซั่น
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ
จับดีๆเด้อ ล่างโคกนั่นน่ะ ลงหาละเจ้าหมดผู้เดียวเด้
เลิกเถอะเด้นี่เนาะ
ต้นนี่ล่ะ ตอง
เฮ้ย อ่อน อ่อนต้นตอง
คือตะวันนี้
มาเอานี่ก็บ่หมด พอดีเลย พอดี
แต่ว่าเมานี่ตะวันนี้มันก็อยากไป
คือบ่โยนลงไว้บัดนี้จะงง
เอาก็ยังว่าให้ไปเอาพุ่นก็บ่กินแตะตาเพิ่นล่ะเนาะ
ก็ว่าอยู่ล่ะ เพิ่นก็อยากไป
พี่เพิ่น
ใช่ไหมเพิ่น นั่นน่ะ ยายพี่ก็ยังเอาอันอื่นบ่กินน้ำอันอื่น
ไปเฮ็ดไปเด้อ ไปเด้อ มันมีอำนาจไม่ได้คอยบอกพื้นนี่
เป็นนอกก
กอกการเมืองเด้อ เออ แนวอื่นเด้อ
สะใจดีว่ะ
เกี่ยวหนึ่งใส่เกี่ยว
เอากินให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง
สิเด้อจ้า
กระสมตัวเกีย
สิเด้อยาย
เข้าหมดเลย เออ ฮูด
เบิ่งมาเด้อบัดนี้ เบิ่งมาเด้อบัดนี้
สิท้ายเบื้องหลังพร้อมเด้อ ห้ามเฮ็ดสม ห้ามสม
ให้
กลับมาบ้านแล้ว ป่าใบตองกลับมาบ้านแล้วเนาะ
น้ำตาแตกมันมีเบื้องหลัง
หันให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวออกมาก่อน เอา
เส้นจ้า เส้นจ้า
อยากเห็นเจ้าของเบิ่งในยูทูบเด้อ ติดตามให้ด้วย ฮะ ค่ะ
ที่เปิ้นอุ้มเขาเฮ็ด โอ้ยแม่เอ้ย ยุ่นมันก็แตกโพง ตั้งทับไปทางหลัง ทางข้าง
ตีฆ้องให้แน่พี่เตี้ย
ตังตังเอ้ย จะตากแดดแล้วลูก มันไอยังขึ้นแล้วนะ
เอ้า เสียทำไม
จะไปใกล้เก้าอี้เพื่อนผู้ตายเพื่อนนั่นน่ะ
สวยโพดบ่
จะตำรวจจับ
ตีเป็นบ่น้อน่ะ อย่าตีน้ำเลยแม่ล่ะ ให้ เอาแม่ เอาแม่เที่ยที่สามก็ให้มันเซาดังก่อนจั่งตี บ่แม่นบ่ ฮะเห็นกล้องมาคือลงไป เห็นกล้องมาคือลงไปเฮ็ดเอาย่านคนว่าเป็นหลักฐานบ่เฮ็ดแม่นบ่
มึงมาหาทายกูสิมึงนั่งได้ไหมเบิดมือเด้อ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
โอ้ยเบิดมือเบิดเว้นเด้อ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ฉันเป็นผู้ร้าย อ้ายขโมยตำรวจนำหา เขาสิจับฉันเนี่ย ในบ้าน
อยากเห็นเจ้าของเบิ่งในยูทูบเด้อ
แสดงว่ามื้อนี้ก็ห่อแต่บัดนี้
ห่อตัว บ้านนั้นมาบ้านนี้มาหน่อย
บัดเอายังเสี้ยน
อันใบตองที่เป่ามามื้อนี้เพิ่นเอาเข้ามาให้ไป บ่ ห่อไป ห่อบ่
บัดนี้เอายังเสี้ยนบ่เนี่ย เสี้ยน เสี้ยน ว่าสิไปฮับแตะหมู่บ้านคือว่าค่าหลาน ฮะ อีอ้อยมันบ้าน บ่มีผู้ใดเอา
มันก็เจ้าสิมีใด
เยี่ยมใด
ก็ได้ใส่ที่เก่าล่ะ แต่แค่ว่าผู้ใดสิเสีย ผู้ใดสิเอา
ผู้ใดสิเอาต้องลงหม้อเด้
แม่น
เอาใส่มันไปเติมแก๊สตาโดนมาใส่ก็บ่เห็นแก้ว
อะไรคะ
ถ่ายยูทูบ เห็นในยูทูบเด้อ เห็นเจ้าของในยูทูบ
จัดไปค่ะ เรื่องหนอกเห็นบ่ล่ะ